นายสินชัย พัชรธนาภรณ์ อุปนายกสมาคมสมาพันธ์สื่อออนไลน์ทั่วไทยทั่วโลก ประธานจัดงานแข่งขันลาบเมืองล้านนา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผนึกกำลัง จิรชัยคงคาดิต ผู้เชี่ยวชาญเวทีประกวดสาวงาม หนุ่มหล่อ ในฐานะประธานจัดการประกวด และอั๋น นันนิพัฒน์ชมสวรรค์ ผู้อำนวยการกองประกวดเทพี เทพบุตรลาบเมือง แจ้งสาวงามหนุ่มหล่อปีนี้จัดใหญ่ งานลาบเมืองล้านนา เมญ่า สองพันห้าร้อยหกสิบหก จัดโปรสุดปัง มอบรางวัลพิเศษ หนุ่มหล่อสาวสวยลาบเมือง โดยอัดคลิปแนะนำตัวเองแบบสั้นๆ คณะกรรมการจะพิจารณาจากภาพเคลื่อนไหว น้ำเสียงการพูดและบุคลิก เพื่อลุ้นรางวัล ประตูบนเส้นทางเกียรติยศ ชื่อเสียงและโอกาสทางสังคม กำลังรอสาวงามทุกท่าน เพื่อก้าวไปสู่เส้นทางสานฝันของคนงาม เปิดรับสุภาพสตรีไทยอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไปไม่จำกัดภูมิลำเนา ปีนี้กระแสเทพบุตรลาบล้านนากระแสดี มีหนุ่มหล่อสนใจสมัครประกวดกันอย่างมากมายหลายค่าย อย่าลืมไปชมไปเชียร์กันให้สนั่น หน้าลานกิจกรรมศูนย์การค้าเมญ่าเชียงใหม่ วันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึง หนึ่ง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มือโปรอาชีพจัดใหญ่สองวัน งานลาบเมืองล้านนาโชว์วัฒนธรรมการทำอาหารเด็ดทางเมืองเหนือที่มีคุณค่า ส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ให้นักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติ ได้ประทับใจในการมาเยือนล้านนาอย่างไม่รู้ลืม สนับสนุนวัฒนธรรมอันดีงามให้ดังกระฉ่อนไปทุกสารทิศ นายกอู๊ด กิติคุณมั่นคงดี นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อออนไลน์ทั่วไทยทั่วโลก สนับสนุนประเพณีแข่งลาบเมืองล้านนา ยกทีมงานถ่ายทอดสดทีวีท้องถิ่นไทยทั่วประเทศ วัฒนธรรมการทำอาหารเมืองล้านนาให้ขจรไกลโด่งดังไปทั่วโลก